โทรมาอีกแล้วแม่งเอ้ย
เดี๋ยวเขาคุยฮัลโหลครับ ครับน้องส้มโอเคครับเดี๋ยวพี่ไปหาแค่นี้แหละครับจุ๊บจุ๊บอ๋อพี่อยู่กับเพื่อน
ทำอะไร ทำอะไรก็ตามสบายนะ
พี่อยู่กับเพื่อนครับแค่นี้แหละแล้วเธอไปไหน ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ครับคนดูเวลาไปจีบสาวเนี่ยรู้สึกเครื่องกระตุกมากเลยครับแบบว่ากระตุกชะเง้อชะงักอะครับคนดูแต่พี่มีวิธีแก้แล้วนะครับก็คือแอป Nox Booster นะครับผมบอกได้เลยว่าแบบเครื่องพี่นี่แบบลื่นขึ้นแบบโอ้โหแบบลื่นจัดเลยอะคนดู ก็มาดูฟังก์ชันกันดีกว่านะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างที่ทำให้มือถือเราเร็วขึ้นนะครับผมนี่เลยฟังก์ชัน boost RAM นะครับผมช่วยปล่อยแรมให้มือถือเพิ่มประสิทธิภาพนะครับผมแบบว่าจะลื่นขึ้นแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับคนดูก็มาดูฟังก์ชันที่2กันนะครับเร่งความเร็วเกมจะช่วยปิดแอปเบื้องหลังนะครับที่แบบไม่ทำงานแล้วอ่ะก็แบบมันจะมา run เกมอย่างเดียวเลยนะครับช่วยให้ลื่นขึ้นแบบไม่ค้างไม่กระตุกฟังก์ชันที่3นะครับผมคนดูก็คือช่วยลดอุณหภูมิ CPU นะครับผมมันจะทำให้เครื่องเราเนี่ยไม่ร้อนนะครับผมแล้วก็เล่นเกมได้แบบสบายมือเลยแหละครับคนดู ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมไปกด5ดาวให้ Nox Booster ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากโหลดนะครับพี่จะทิ้งลิงก์แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผมน้องๆก็ไปโหลดมาใช้กันนะครับจะได้แบบยิงหัวคมๆจีบสาวแบบหล่อๆ <laughs> ฝากด้วยครับ เมียเหรอครับก็แค่ของใต้ตีน ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมเนี่ยไปแกล้งสุดที่รักของผมไว้นะครับแล้วก็งอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่คุยกับผมถึงเช้าเลย <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะไปง้อแฟนนะครับหลังจากที่เราง้อเสร็จเนี่ยเราจะแกล้งต่อเลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะแกล้งด้วยวิธีการกิ๊กโทรมาต่อหน้านะครับแล้วมาดูปฏิกิริยาแฟนพี่กันนะครับว่าจะหึงออกอาการหรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยพี่ไม่มีกิ๊กนะครับคุณดูแต่เป็นคลิปใน TikTok นะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูแล้วกัน
ฮัลโหล วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ อะไรอ่ะ หนูรอมาหลายวันแล้วนะ
<laughs> คนดูว่ากูจะโดนตีนป่าวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่เชิญแฟนพี่มาเลยดีกว่านะครับแล้วก็พี่ต้องง้อก่อนนะตอนนี้ ฮัลโหลครับที่รัก หายงอนได้แล้วขอโทษ
ไม่
อ๋อ โอเคแกล้งเล่นเนี่ยไม่ได้อยากเลิกซะหน่อย
อ่ะ แกล้งเล่นแกล้งเล่นเฉยๆแล้วเล่นไหมล่ะ
โอ้ขอโทษดีกันดีกันดีกันนะนะนะ จุ๊บจุ๊บที่รักเร็วมากอดก่อนดีกัน
ไม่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 
โอ้โหใจร้ายว่ะ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ครับผมรับผิดแล้วครับผมขอโทษดีกันนะครับเอ้ยไปไหนอะ กราบตีนแล้วเนี่ย
หึไม่หาย
หายเนี่ยโอ้โหขนาดนี้แล้วนะ
ไม่
โอ้ดีกัน
ไม่
ดีกันนะดีกัน
กลับต่อไปนะ
โอ้ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่
เฮ้ยคนนี้น่ารักเอ้ยพูดผิดพูดผิดห้าม
ไม่ไม่ไม่ นั่นยังอีก
<laughs> ถึงเหรอเอา
ขนาดง้อยังมีอารมณ์บอกคนอื่นน่ารัก
ก็แบบ
คิดเอาละกันคิดเอาแล้วกันไม่ต้องมาใกล้
<laughs> โอ้ดีกันเร็ว หายงอนนะครับหายงอนแล้วครับไปเดี๋ยวพาโดดเราจะไปที่ลับๆกันแบบมีแค่เราสองคน
โอ้ คนเรา
ทำไมอะไม่อยากไปกับพี่หรอ น้อยใจเอ้า
ไม่
ดีกันได้เลยขอโทษ ดีกันที่รัก
ไม่ ไม่ หายแล้ว
หายแล้วโอเคหายก่อนแล้วนะ
ไม่ไม่หายไม่
ไม่เอา เมื่อกี้บอกหายแล้ว
ก็ไม่หายแล้วไงตอนนี้
โอ้ดีกันได้แล้วอุ้ยรอด้วยดีแล้วทำไมไปอยู่คนเดียวรอด้วย
ไม่
ไม่อะไร คนเป็นแฟนกัน
ก็ลงวงฟ้า ฟ้าสิ
ก็คนเป็นแฟนกันก็ต้องอยู่เออที่รัก เนี่ยเขาตายเพราะเธอเนี่ย
เราอยู่เป็น เอาแล้วจะวิ่งมาหาทำไมล่ะ
เอาก็คนมันรักกันนะโอ้โหให้อยู่ไกลๆก็คงไม่ได้หรอก
แล้วใครมันพาลงตรงนี้
ขอโทษครับที่รัก
เออ
ฮัลโหล แป๊บนึงมีคนโทรมา
ใคร
เอ้ยใครโทรมาวะ
ฮัลโหล
เดี๋ยว
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
พี่ก่อน
อะไรอ่ะ
อะไร
หนูรอมาหลายวันแล้วนะ
พี่ก่อน
อืม งั้นพรุ่งนี้ได้ไหม พรุ่งนี้มาหาหนูได้ไหมคะ
อะไรใครเนี่ย
อ๋อ มาให้ได้นะ หนูจะรอนะ
โอเคครับ
พี่ก่อน
โอเคค่ะ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
ครับผม
บ๊ายบาย
หาคุยกับเพื่อน
เพื่อนที่อะไรคุยกันแบบนี้
เอ้ยอะไรโกรธอะไรเนี่ยก็เพื่อนเพื่อนจริงๆเพื่อนจริงๆเนี่ย
เพื่อน
เธออย่าเพิ่งโทรมาก่อนเขาอยู่กับเพื่อนแป๊บนึง แล้วกดยกเลิกทำไม <laughs> เป็นอะไร
ถ้าเคลียร์รู้เรื่องดิเมื่อกี้ใคร
เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนจริงๆ
เพื่อนไปหากันแล้วทำไมเสียงมันต้องหวานขนาดนั้นด้วย
ก็เพื่อนเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กแล้วจริงๆนะ
เอาอีกแล้วมันโทรมาอีกแล้ว
เพื่อนเดี๋ยวพี่ตัดสายก่อน แต่เพิ่งโทรมาก่อนแป๊บนึงอยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนเลย
อ่ะพูดผิดไม่ทันแล้วกดวางสายไปแล้ว เป็นไรเนี่ยเงียบทำไม
เปล่า
โกรธเหรอ
อยู่กับเพื่อนอะไรใครเพื่อนพี่
โหลแป๊บนึงแป๊บนึงครับน้องส้มเดี๋ยวพี่โทรไป
อะไรของพี่เนี่ย
เพื่อน
เพื่อนอะไรเรียกน้อง
ก็ น้องส้มก็ น้องที่โรงเรียน
แล้วบอกเพื่อนเมื่อกี้
พูดผิดไงมันลิ้นพันน่ะ
สรุปน้องหรือเพื่อน
เพื่อนพี่มีเพื่อนผู้หญิงไม่ได้เลยหึง
ก็ไม่รู้สิถ้ามันมีก็มีได้แต่คุยกันอย่างนี้
คุยกันยังไงก็คุยกันปกติเนี่ย
ปกติอะไรอะคุยกันอย่างนี้วะท่าน โอ้อะไรนักหนาของมัน
เออแล้วจะไปด่าเพื่อนพี่ทำไมเพื่อนพี่เขาออกจะน่ารัก
ก็รอมันมา
เพื่อนพี่นิสัยดีน่ารัก
อ๋อเหรอ
อะไรแล้วเป็นอะไรเนี่ยอะไรหึงเหรอ
เปล่า เปล่า ง้อให้ตายก็ไม่หายโกรธหรอกจริง
ฮัลโหลแป๊บนึง อยู่กับเพื่อนเออแค่นี้แหละ
ใครเพื่อนมึงวะก่อน
อ๋ออะไร ไม่มีอะไรเขาคุยกับเพื่อน
อะไรคืออยู่กับเพื่อน
ก็อยู่กับเอ้ยพูดผิดจะพูดว่าอยู่กับแฟนพูดผิดโทษโทษโทษ
หลายรอบเนาะ
เออแล้วเป็นอะไรเนี่ยคิดมากไม่ได้คุยกับใคร
อ๋อเหรอ
เออ ทำไมคิดมากจัง
น่าเชื่อถือมากเลย
อะไรแล้วเขาก็เนี่ยเขาก็มีแค่เธอคนเดียวแล้วไง รหัสเฟซเขาเธอก็มี
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเฟซเมื่อกี้มันโทรมาในไลน์
เอ้าใช่เหรอ ก็เพื่อน
เพื่อนกันคุยในเฟซไม่ได้เหรอ เนี่ย อีกแหละ
อะไรอุ้ย
เป็นยาวปะ
ปัญญาอ่อนอะไรแล้วเพื่อนโทรมา
แล้วทำไมต้องคุยในไลน์คุยในเฟซไม่ได้เลยไง
ก็ไม่รู้ก็โทรอะไรไลน์มันแกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยอันนี้เพื่อนพี่โทรมา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล มึงได้ยินกูปะ
ได้ยินได้ยิน
ฮัลโหล
ได้ยิน
เออเออเออได้ยินแล้วได้ยินแล้วเออ กูจะถามว่ามึงว่างปะ
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรมึง กูพูดแป๊บเดียว
อ่าฮะ
เพื่อนกูที่มึงบอกว่าน่ารักอ่ะกูไปขอไลน์มาให้แล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่
เออแล้วเดี๋ยวกูส่งให้ในแชท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฮะเพื่อนมันแกล้งเล่นไม่มีอะไร
แกล้งเล่นอะไรอย่างนี้วะ ว่าทำแบบนี้ก็ไม่ต้องมาง้อกันหรอกเลิกกันไปเลยก็ดีนะถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาแกล้งเล่นเพื่อนมันโทรมาแกล้งคิดเยอะไปแล้ว
อะไรก็แกล้งแกล้งตลอด
ก็แกล้งไงก็แบบชีวิตมีสีสันเพราะการแกล้งไง
สนุกมากมั้ง
อะไรเราก็ไม่ได้แกล้งให้สนุกไหมก็แกล้งเฉยๆเนี่ย ก็แค่แกล้งเล่นไม่ใช่ใครไม่มีใครเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ไม่ หน่อยแล้วเล่น กันไม่ได้มั้ง อ๋อเพื่อน
เออเพื่อนจริงๆไม่รอใช่ไหมไม่รอใช่ไหม
อืมเพื่อน โอ้ย
แล้วโกรธเลยอ่ะดีกันได้แล้วเพื่อนจริง
โคตรน่าเชื่อเลยค่ะว่าเพื่อนของพี่อะ
ๆเพื่อนจริงๆเนี่ย เธอมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่มานี่มานี่
ลงอยู่ไม่เห็นได้ไงวะ
เออแล้วจะโกรธอะไรนักหนาวะ
อะไร โทรมาอีกแล้วแม่งเอ้ย
เออเดี๋ยวเขาคุยฮัลโหลครับ ครับน้องส้มโอเคครับเดี๋ยวพี่ไปหาแค่นี้แหละครับจุ๊บจุ๊บอ๋อพี่อยู่กับเพื่อน
ทำอะไร ทำอะไรก็ตามสบายนะ
พี่อยู่กับเพื่อน ครับแค่นี้แหละเออแล้วเธอไปไหน เขาเก่งเล่น เธอ ชิบหายแล้วคนดู เออเขาไม่รับเลยอะ ชิบหายแล้ว เหี้ย
อะไร
เขาแกล้งเล่นเขาเอาคลิปจาก YouTube มา YouTube เสียง YouTube อะ ไม่ใช่เรื่องของเราด้วยเราเป็นแฟนกัน
ง้อให้ตายไม่หายหรอกเขาทำอย่างนี้อะ
เออก็หยอกเล่นเฉยๆดีกันนะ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  <laughs> ดีกันนะ ขอโทษ นะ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 
มา
จุ๊บจุ๊บนะนะ
ไม่หายง้อไปเถอะ
ไม่หายเหรอ ไม่หายเหรอ
เออ
ไม่หายไปหาที่บ้านแล้ว โอ้ยคนดู ไอ้เหี้ย